ลงน้ำ เราจะลงน้ำเพราะบ่อนี้มีปิงนะครับ เขาบอกว่าใช้สมุนไพรนี้นะครับ ป้องกันปิง เราจะมาลองพิสูจน์กันนะครับ ว่าอันเนี้ย ต้นเนี้ย ต้นยูคาใบยูคา
Wow.
สามารถป้องกันปิงได้ไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันอ่ะทำกันเลยครับ ขยี้ทาเลยครับ ขยี้อย่างนี้นะให้ โอ้กลิ่นฉุนมากฉุนฉุนฉุน ขยี้ทาอย่างนี้เลยครับ ใช้ใบยูคานะครับพี่น้อง เขาบอกว่าใบยูคาจะป้องกัน ปิงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูครับเวลาเราลงน้ำไปเป็น เป็นยังไงครับ ปิงมันจะกลัวไหมครับ แล้วก็มาทาขากันก่อนครับ ดูครับมาดูใกล้ๆครับเพื่อทาขา นี่ฮะ กลิ่นมันจะฉุนมากเลยครับใบยูคา กลิ่นฉุนมาก นี่คือ พิสูจน์กันนะครับว่า ปิงมันจะเกาะเราไหมครับ
Oh no!
ครับทาขานะครับ ใช้
Nice.
สมุนไพรนี้ครับ ใบยูคาหาง่ายๆครับตามท้องไร่ท้องนาทุ่งนามีเยอะแยะตามบ้าน
Wow.
เดี๋ยวเราจะลงน้ำพิสูจน์เลยนะครับ ว่าปิงจะมีเกาะไหมครับ มา มาพิสูจน์ก่อนพิสูจน์พิสูจน์ สมุนไพรนี้ จะป้องกันปิงได้หรือไม่มาพิสูจน์กัน
เอาเยอะมึงอะ
ฮะ
ถอดเสื้อเลยเดี๋ยวปิงไม่มีที่เกาะ
เขาบอก ไม่ได้ เขาบอกว่ากลิ่นมันฉุนกลิ่นมันแรงมาก
เออก็ถอดเสื้อออกเลยเดี๋ยวปิงเดี๋ยวปิงไม่มีที่เกาะ
บ้าไง นี่นะอ่ะ เราจะไปเอาต้นกล้าปิงจะเกาะไหมครับ
เอาเบ็ดระวังเบ็ดกูด้วยเอาเบ็ดกูออกด้วย ยาว
Wow.
ลงมาแล้วให้กว้างๆเลย แหวกให้กว้างๆเลย หันหันหันหยวกเลี้ยงปลาให้เพื่อน
ใช่ครับใช่
Yes! Oh no!
ไม่ตัดให้ขาดแล้วยกไป เดี๋ยวมันก็ดีดลอยไปนี่
Nice.
หอยเต็มเลย หอย
Wow! Oh no! Wow!
อ่ะเราจะมาพิสูจน์ครับ โอ้ ใช้ได้ผลครับ ปิงไม่เกาะจริงๆครับสมุนไพร
ที่ตัวไม่มีเลยนะมีที่หัวนะสองตัวนะ
ใบยูคากลิ่นมันฉุนมากครับ สมุนไพรนี้
Yes!
น่าเป็นเกาะอยู่บนหัวแล้วสองตัวนะ
โอ้ ดูที่ข้างหลังมีไหม ดูครับพิสูจน์ครับพิสูจน์กัน โอ้โห แน่นอนครับ สมุนไพรนี้ดีจริงๆครับ ยูคาโอ้โหกลิ่นมันฉุน ฉุนจริง
มาแล้วปลา
เอาไป ใช้พิสูจน์ได้นะครับ บ่อไหนมีปิงนาไหนมีปิงลองครับ โคตรเท่เลยครับ
<laughs>